วิวข้างหลัง อันนี้เป็นวิวอยู่แถวบ้านผมนะ อยู่แถวบ้านผม อันนี้คือบ้านผมอยู่หลังนู้น วันนี้โกกีเขามาเลือกบ้าน ผมบินมาก่อน น้องบาสไอ้ขับรถไปรับที่สนามบิน อันนั้นบ้านผม ที่เห็นอยู่คือบ้านกำลังก่อสร้างอยู่ นี่แหละ ผมก็ขายยาดมไปสร้างบ้านนี่แหละพี่ ฝากยาดมฟินแหงด้วยนะครับกระปุกละ79 บาท บรรยากาศที่บ้านผมเองครับ บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านผมอบตวันนั้นเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่อบตนะครับ อาจจะบ้านอาจจะคล้ายที่ว่าการอบตอนามัยนิดนึง ศูนย์ราชการ อาจจะคล้ายเทศบาลแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นบ้าน อาจจะคล้ายกรมที่ดิน ไกลมากเพราะเราซูมเอา บรรยากาศนะครับ เทศบาลโตเกียว ตามที่ร้านเขาจะเปลี่ยนนะแต่ว่าเขารอเรา